รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณแม่สวัสดีครับโอ้โหเจอตัวจริงอีกแล้วดีใจจังเลย
น้องน้องเดี๋ยวมาทำไมเนี่ยมาทำไม
คุณติ๊กอะครับ เขาสั่งให้มาส่งการ์ดที่บ้านเขาฮะแต่เขาให้มาถามทางไปบ้านเขากับคนที่บ้านนี้ครับผม
เฮ้ยแล้วใครจะไปรู้อ่ะ
แล้วเราจะรู้ไหม
อ้าว
เออ แล้วยี่จะทำไงอ่ะ
อ้าวแล้วไปยังไงเนี่ย
ดูสิ
แขนหมดเลยแม่
มาถามหาบ้านติ๊กติ๊กก็
อืม
ฮะทางไปบ้านคุณติ๊กอะครับ
ทางบ้านติ๊กเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ยากไม่ยากก็ออกจากบ้านนี้ไปใช่ไหม
ครับผมครับ
อ๋อรู้รู้รู้
ออกจากบ้านนี้ไปเลี้ยวซ้ายถึงซอยสี่เลี้ยวขวา
ถึงท่อจีเลี้ยวขวา
อ่าพอพอถึงร้อยพอซอยแปด
เฮ้ยจบจบนะเว้ย ซอยแปด
ซอยแปดเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
เลี้ยวขวาทีหนึ่งแล้วถึงเลยใช่ไหมครับ
ยังยัง แล้วก็พอเจอแยกแล้วเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
ถึงเลย
ยัง
ยังไง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขวาขวาสามครั้ง
ขวา ขวาขวาขวา
เห็นไหมเห็นศาลาอยู่ทางขวา
สาระอา
อ่า
เจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วบ้านพี่ติ๊ก
มาผิดทางแล้วถ้าเกิด ให้ถอยกลับมา
ถอยกลับ
ถ้าเจอศาลาแปลว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ศาลาไม่ใช่ไม่ใช่ศาลา
อ่าไม่ใช่ศาลา พับให้ถอยหลังออกมามีศาลพระภูมิอยู่ทางซ้ายอ่า
อ่าเจอแต่พระภูมิ
เออไว้ใช้ได้ได้
ปั๊บ ตรงศาลพระภูมินั้น มีป้อมยามอยู่
เจอป้อมยาม
อ่าถามป้อมยามเลยบ้านพี่ติ๊กอยู่ไหน
ถามยาม
ถามยาม
เอ้าแล้วถ้ายามไม่อยู่อะครับ
ฮะ
ก็ถามรปภไง
ยามไม่อยู่ ถามรปภ
เออ
ไม่อยู่ถามรปภ
บ้านลูกพี่นี่ตลกกันจริงๆเลยนะ แม่ยามไม่อยู่ถามรปภ
เขาถามรปภ
ยังไงถ้าการ์ดบ้านพวกพี่หมดนะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ครับ ทำไมฮะ ครับ
คุณภาพเนี่ยเต็มทุกถังนะฮะ
อ๋อ
พลังเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ
อ๋
อย่าลืมนะครับ
เหรอ
อ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้องใจถามหน่อยไอ้ข้างล่างเขียนสิบห้าอะไร
ทำไมแม่ครับแม่ สิบห้ากิโลแม่
ห้ากิโล
แล้วข้างบนทำไมเขียนสิบหกจุดสี่อ่ะ
ห้ากิโล
อ๋อ
สิบหกจุดสี่
ต่อจากสิบห้าก็เป็นสิบหกไงแม่
ไม่ใช่มันเนื้อแก๊สหรือเนื้อถัง
อาร์ตเนี่ยฮะสิบห้ากิโลฮะบวกถังด้วยเป็นสิบหกจุดสี่ครับคุณแม่ครับผม
เออ
ถังนี่กิโลสี่ขีดเท่านั้น
พอแล้ว
ไปเถอะไปเถอะเออไม่ไม่
ครับผมขอตัวก่อนนะครับผมขอตัวก่อนนะครับ เอาเหรอครับ
ไอ้บ้าเข้าห้องนอน
เออ อุ้ย
ไอ้นี่จะเอาการ์ดห้องนอนทุกทีเลยเดี๋ยวแกออกไปเลี้ยวซ้ายก่อนนะ
ประตูประตู
ฮะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวา
เลี้ยวขวา ขวาซ้ายซ้ายขวา
มีศาลาแปลว่าไม่ใช่
ไม่จบประวันนี้
ไม่ใช่เจอยามถามรปภ
เออ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไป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 
โอ้โหวัยรุ่นน่าดูนะครับนี่เอ๊ะอะไรครับกางเกงตึงไปไหมครับ
ไปรุ่นดิ
แต่โอ้แฟชั่นน่าดูเลยอะไปเที่ยวไหนมาครับ
ตลาดน้ำ
โอ้ดำเนินสะดวกหรือว่าอัมพวาไปไกลเนาะ
หลังหมู่บ้าน
หมู่บ้านนี่เอง
หลังหมู่บ้านหลังหมู่บ้านเรามีตลาดน้ำแล้วเหรอ
นี่
เฮ้ยหลังหมู่บ้านเราเป็นถนนนะไม่มีคลองนะน้ำมันลดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องใช้ของ
ตลาดน้ำก็ต้องเป็นคลองสิครับที่มันมีเรือเยอะๆตลาดน้ำตลาดน้ำก็ต้องมีเรือสิ
ไม่มีเรือ อันนั้นเขาเรียกว่าตลาดเรืออันนี้ตลาดน้ำ
ไม่เข้าใจพี่กิ๊กอะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเลย
ตลาดน้ำก็ต้องมีเรือสิ
ไม่ใช่เรือเป็นรถ เป็นรถเอาของมาขาย
ตลาด แล้วมันจะเรียกตลาดน้ำได้ยังไงครับ
ก็ทั้งตลาดมีขายแต่น้ำ
จะเรียกอะไรอ่ะจะให้เรียกอะไร
ไม่เรียกอะไร
เฮ้ยทั้งตลาดขายน้ำ
ขายแต่น้ำ
เหรอ
อ่ะ
โอ้โห
ไม่มี
หมูเหมอไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่น้ำมันหมู
อะไรก็ได้ขอให้เป็นน้ำ
อ่า
เหรอเอาแล้วไปซื้ออะไรกันมาล่ะ
ได้น้ำกรดมา
ทำไมจะเอามากัดเหล็กหรือไงหรือว่าอะไร
เอามากินสิ
น้ำกรดกินได้ไงแก้วว่าพังตายนะ
กินได้กินได้พี่พี่กิ๊กไม่เคยกินน้ำกรดเหรอโอ้เนี่ย กดน้ำแข็งก่อนเลยแล้วก็ค่อยไปกดน้ำ
เขาเรียกน้ำอัดลมแก้ว
อัดลมที่ไหนถ้าอัดลมไปปั๊มนู่น
ไอ้ยา อัดลมไม่ไปพังละอานะครับได้อะไรมา
ได้น้ำเต้ามา
น้ำเต้า
อืม อืม
อ่ะ
มันไม่น้ำนี่มันเป็นลูกนะน้ำเต้าอ่ะ
บอกน้ำเต้าก็น้ำเต้าสิ
ถามสิพี่กิ๊กไม่รู้
น้ำเต้าเป็นลูก
ถือถุง
อีกแล้ว
ถือถุงเอา น้ำเต้า
ทองคำ น้ำเต้า
อู้บีบมีน้ำออกมาด้วยอ่ะ
นี่บีบอย่างนี้
บีบอันไหน
เดี๋ยวต้อง
คล้ายๆกดใช่ไหม
แล้วบีบ
ใช้ก่อนไข่ย้อนอุ้ยตายอุ้ยเป็นนม
นี่
นมไหล
ก็มันมาจากเต้าอ่ะมันมาจากเต้ามันก็ต้องเป็นนมสิ
ตายแล้ว
สวัสดีทุกคน เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
อะไรก็เล่น
เด้
ไม่ได้ไปอะไรไม่ได้เล่นอะไร
ไป ไปสักอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออพี่พี่สักอะไรเนี่ยพี่สักอะไร
พ่อแม่
อันนี้มันพ่อ
ไม่ไม่โต
อันนี้มันพ่อ
สัก
พ่อกับแม่
ไอ้แดงไอ้แดงเรียนเรียนจบปสาม สักพอ แหม คือเรียนน้อยอะเรียนน้อย
เดี๋ยว
ชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวแล้วพี่แล้วพี่ไปไปสักไปแต่งอย่างนี้ทำไมเนี่ย
อะไร
ตอนสมัยเด็กอะชอบเด็กแว้น
ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
ขี่มอไซค์อะแต่นี้เราขี่ไม่ได้มอไซค์
อ่า
เลยก็อยากเป็นคนซ้อนถ้าซ้อนเรียกกอย
เด็กสกอย
เรียกกอยอะ
สกอยเหรอ
พวกสกอยเข้าใจไหมวันนั้นแข่งกันที่วิภาวดีหนุกจริงๆเลยอะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ตอนแข่งตำรวจเรียกใช่ไหม
อ่า
เจอเนินเต่า
ไม่ใช่ดิเขาเรียกดึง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 
เนินก็เนินนะ
ดึงดึงได้ไหมดึงดึง
ดึงดึง เอาโหนกก็ได้ ไปเจอโหนก
โหนกถนน
โหนกถนน ยังไม่เข้าใจเหรอโหนกพอขี่ไปเชี่ยไปเจียเชี่ยตำรวจเรียกเชี่ยโอ้โหพอเหลือแล้วเจอเจอบัม
อ่า
เอ้ยเชี่ยเชี่ยที่อะไรวะ
เชี่ย เอาพวกสกอยพูดกันพวกส
อะไร
อ๋อแต่ก่อนก็ต้อง
กอย
เชี่ยเชี่ยอย่าง
คุยอย่างนี้
เชี่ยพอขึ้นไปโดดพอโดดไปมาหล่นตุ๊บเกิดอุบัติเหตุ
เงี้ย เชี่ย โดนโดนอะไรโดนอะไร
จำไงจำ
จำไหน
โอ้
พอจำโหนกเชี่ยพอจำโหนกก็ลอย
โอ้ ทำโหนก
จำโหนกลอยเชี่ย
ทำโหนกทำโหนกลอย
แว้นทางก้อยทางหล่นตุ๊บอุบัติเหตุอะไรเงี้ยไม่ชอบ
อ่า วาย ก็ไปเที่ยวอย่างนี้อันตรายไม่ดีหรอก
แล้วก็ไปเปลี่ยนไปเล่นม้าหมุนสองรอบเชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชีวิตลดผลชอบเป็นคนชอบลดผลเนี่ย
ชอบรถผลเพราะว่า
ม้าหมุนมันลดผลไงวะ
ก็สนุกอ้วกเลยเพลิน
ว่ายังไงม้าหมุนก็
เออ
รอบๆนี่ปะ
วนมาแน่ง
ไม่ไม่
โท
แนงแน่งแนงแน่งแนงไปเรื่อย
ไม่ใช่ ไปเช่าม้ามาแล้วให้ม้าเนี่ยหมุน สามรอบม้าอ้วกแตก เราก็เลยว่าไม่มันเลยก็เลยเดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมาย
อ๋อ
ไปบางลำพูตกใจ
พี่แต่เรื่องเลยไปบาลาปู
เดี๋ยวไปไปบางลำพู
เดินไปเดินเรื่อยเปื่อยไง
ข้าวสารเหรอหรืออะไร
ไม่บางลำพูเลย
บางลำพูเลย
บางลำพูสรรพสินค้า
โอ้โห
ยังอยู่อ่ะ
ในห้าง
ยังอยู่
ห้างตอนสมัยยังไงวะ
เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
ใจเชื่อเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องอะไรอ่ะถามก่อนดิ
นี่ไปเจอจิงโจ้
บาลาปูสับสินค้า
บางลำพูสามสิบมีจิงโจ้ที่ไหน
มีจิงโจ้
จริงๆ
พาต้าหรือเปล่า
เออที่ละ
ไม่ใช่ที่บางลำพูเลย
บาลาปูเลยเหรอ
โดดจากบางลำพูไปบางขุนพรหม ดึงเดียวดึงเดียว
จริง จิงโจ้เนี่ยนะเดียวอ่ะถึงเดียวอ่ะ
ดึงเดียว ดึงเดียวไปบางลำพู
ไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆไม่ใช่
จิงโจ้จริงเหรอ
หลับพอเสร็จปุ๊บเห็นมีคนนั่งอยู่
อ๋อ
อืม
พอมันนั่งพักเราก็ย่องย่องเข้าไปฮะ
จ้า
เนี่ย
แล้วเราก็ไปหยิบมาเออเดี๋ยวมา
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ดูเดี๋ยวมาให้ดู
ขโมยของเหรอ
ไม่ขโมย ไม่ขโมยจะเรียกขโมยได้ไงหยิบมา
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ธนูเปล่าธนู
เออเธอ ยิงธนูไว้ธนูก็ต้องมีเชือกสิ หรืออะไร เฮ้ย
เออ
เฮ้ยมีม้า
มา
เล่นอะไรกัน
นี่ไปเจออุปกรณ์
ไม่รู้ติ๊กเขาบอกว่าไม่ได้ไปเจออุปกรณ์มาเนี่ย
เออเจอนี่มาเนี่ย
นี่เป็นกีฬาชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า power strider นี่ก็มันอยากเล่นไง
ฮะ อะไรอ่ะ
ทำไมกูผิดแล้ว
เฮ้ยหัวใจจะวายเลยเมื่อกี้จะพูด
กูอยากเล่น กูอยากเล่น
กูเล่นนี่เหรอ
อยากเล่นเอออยากเล่นนี่ไม่ต้องห่วงนี่กุ้งเรียกครูมาสอนที่บ้านเลยครูคุณครูคะเข้ามาเลย ครูเอ๋ครูเอ๋ อ่า อ่า โอ้ย เป็นไง
โอ้
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ที่เห็นที่บางลำพูอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เฮ้ยโดด
ครูครับ
จริงอ่ะ
อ่า
โดดยิงจ้องจริงกุ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ครูเอ๋
ชื่อคุณเอ๋เหรอ
ครับ
คุณเอ๋ไอ้ไอ้ power slider อะไรนี่มันไปเริ่มต้นมายังไงเนี่ย
กีฬาตัวนี้มันมาจากกีฬาคนพิการก่อนครับผม
ฮะ
อ๋อจริงเหรอคะเฟสปิกเหรอ
ใช่ครับ
มาจากเฟสปิก
มันมันมันยังไงนะ
ที่เขาแข่งขันโอลิมปิกกันนะครับที่
ครับ
คนพิการที่เขาไม่มีขาเขาก็
ไทนี่เหรอ
อ๋อเปรียบเสมือนขาเทียมหน่อย
โอ้โอเคโอเค ต้องฝึกนานไหมกว่าจะขึ้นมาเดินอะไรได้อย่างเงี้ย
ถ้าถ้าถ้าเริ่มฝึกก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เดินเดินได้แต่ว่ายังยังไม่แข็งแรงนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงก็เดินได้เหรอ
มันง่าย
ๆแต่ยืนไปยืนก็ได้นะหนึ่ง
คือเราต้องฝึก balance คือเราต้องฝึก balance มันก่อนเพราะว่ามันจะ
ครับ
หนักนิดนึงครับ
เล่นกันเยอะไหมเนี่ย
เยอะครับถ้าในประเทศไทยก็เยอะอยู่ประมาณร้อยร้อยร้อยกว่าคนนะครับแต่ว่าส่วนมากเราเราจะแบ่งกันเป็นทีมครับ แต่ละสถานที่ก็จะมีทีมของแต่ละทีมไป
แล้วแล้วของคุณมีทีมไหมของคุณมีทีมไหม
อ่าไทยจัมป์ครับผม
ไทยจำอยู่ที่ไหนอยู่แถวไหนเกิดเขาอยากไปเล่นบ้างอะไรบ้าง
ซ้อมที่ดินแดงครับผมไทยไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
อย่างนี้เวลาจะใส่จะอะไรอย่างงี้ มันยังไง
ก็ถ้าคนใส่แรกๆก็หาที่นั่งที่ประมาณช่วงเอวเลยเอวขึ้นมาหน่อยนึงครับ
ให้มันสูงหน่อยให้มันสูงหน่อย
ใช่ครับ
เอาอย่างสมมติสมมติอย่างอย่างพี่กิ๊กจะใส่ต้องหาเก้าอี้สูงใช่ไหมใส่ไหมจะใส่ไหม
ลอง
ลองดู
อยากอยากเลย
อ่า
ชีวิตชอบรถ
ได้ครับลองดูได้
พี่ติ๊กสบาย
ลงมาล็อกเลยลงมาล็อกลงมาล็อก
สบายเลยพี่ติ๊กเอ้ยเชื่อ
เกิดตัวเล็กอย่างไอ้ไทยจะไปเล่นไหวไหม
เออตัวเล็กๆเล่นได้ไหมครับ
เล่นได้ไหมเด็กๆเล่นได้ไหม
ไซส์เด็กครับผม
อ๋อมีไซส์เด็กมีไซส์เด็ก
เออ
โอ้โหแจ๋วเลยพี่ติ๊กโอ้โหพี่ติ๊กพี่ติ๊กเดินดิพี่ติ๊กเดินดิเดิน
ปล่อยมือ
เดินเดินเดินดิเออเฮ้ย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้โห
อะไร
แหม นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ล้มไม่เป็นท่าเลยนะครับคุณติ๊ก เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันว่าคุณติ๊กกลิ่นสีจะเอาดีทางด้านนี้ได้หรือเปล่านะครับ สนับสนุนโดย ยาธาตุสี่ตรากิเลน อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา อาร์ตทองพลัส ใหม่กลิ่นซากุระทั้งแบบสเปรย์และยาจุดกันยุง เดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษบางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์สบู่เบเน็ต ซี แอน อี เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
ช่วงพร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโล ได้เวลาพร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโลกันอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้ขอเสนอการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างเพื่อนในกีฬาแบดมินตันครับ นี่แน่เป็นอะไรไปครับเนี่ยพี่น้องคู่นี้ทั้งน้องกายแล้วก็น้องแก๊งต่างก็นั่งซึมกันทั้งคู่สงสัยต้องให้คุณแม่มาช่วยดูอาการกันหน่อยแล้วล่ะครับ
ไม่เอาหน้าเด็กๆกีฬามันก็มีแพ้มีชนะแบบนี้แหละอย่าเพิ่งถอดใจสิ มาเติมพลังกันหน่อยดีกว่า
อร่อยจังขอบคุณครับคุณแม่แก๊งเราไปฝึกซ้อมมันต่อดีกว่าฝึกบ่อยๆจะได้เก่งขึ้นไปไปเถอะ
วันนี้น้องกายกับน้องแก๊งมาโรงเรียนด้วยหน้าตามุ่งมั่นมากๆต้องฝึกซ้อมกันมาอย่างดีแล้วแน่ๆ
เรามาเริ่มแข่งกันเลยไหมได้เลยเราพร้อมแล้ว
แม่จากการฝึกซ้อมทำให้การแข่งขันในครั้งนี้น้องแก๊งกับน้องกายเล่นเข้าขากันได้ดีมากๆเลยครับ น้องแก๊งกับน้องกายเดินไปจับมือคู่ต่อสู้ด้วยไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่แค่เห็นความมีน้ำใจนักกีฬาของน้องๆแบบนี้พี่แก้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องๆมากเลยครับกติกาใหม่ง่ายๆเพียงคุณแม่ส่งภาพถ่ายรูปคู่กับกีฬาที่ชื่นชอบพร้อมเขียนเหตุผลสั้นๆว่าทำไมลูกถึงชอบกีฬานั้นๆรูปของใครได้รับคัดเลือกจะได้นำมาโชว์ในรายการกลมกิ๊กพร้อมรับอุปกรณ์กีฬาจากไมโลด้วยครับ ไมโลอร่อยเกินคาด
ตอนนี้นะครับหยวนนะครับพี่เสือช่างปูแล้วก็น้องๆนะครับพร้อมที่จะรวมพลังสร้างสุขแล้วนะครับวันนี้ทำอะไรดีครับ
มาช่วยพี่เสือฉาบกำแพงเราแล้วแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปลุยเลยนะครับ
ไปครับ
โอ้โห
ขอบคุณพี่เสือช่างปูนทุกคนค่ะที่มารวมพลังสร้างความสุขให้กับเด็กๆ
ดีใจค่ะที่เห็นพี่เสือช่างปูนมาช่วยทำให้โรงเรียนของเรากลับมาสวยดังเดิมขอบคุณพี่เสือค่ะ
ดีใจครับที่ได้ใช้ฝีมือช่างสร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียนครับ
วันนี้ครับโรงเรียนกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เสือช่างปูนนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยครับ ปูนเสือเพื่อเมืองไทยเย้